มาเรียนรู้เรื่องชื่อของอาชีพและการแต่งกายของอาชีพต่างๆกันค่ะ
คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง คุณหมอรักษาผู้ป่วย ตำรวจช่วยปราบปรามผู้ร้าย ชาวนาปลูกข้าวมากมาย ทหารทั้งหลายปกป้องบ้านเมือง
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆคุณครูมิ้ว
พบกับคุณครูทัศน์และ ในช่อง
ครู
ครูทัศน์ channel อีกแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ เด็กๆคะเป็นยังไงคะคิดถึงคุณครูทั้งสองคนหรือเปล่า อ่าสำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะคุณครูมิว
อ่ะ เริ่มต้นเปิดเทอมวันแรกของเราเลยนะคะ จะมาเรียนรู้ในหน่วยอาชีพในฝันค่ะเด็กๆ
อาชีพในฝันเด็กๆคะเด็กๆรู้จักอาชีพในฝันอะไรบ้างนะ แล้วเด็กๆนี่เคยมีความฝันหรือเปล่าว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไร นะคะอาชีพนะคะเด็กๆเป็น สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเกิดรายได้นะคะรายได้ที่เกิดก็เช่นเงินก็สามารถนำมาจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันได้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนที่เกิดมาแล้วก็เรียนจบแล้วก็ต่างก็ต้องมีอะไรคะครูมิว
อ่าก็จะมีอาชีพนะคะที่จะทำงานอ่า
อ่า หารายได้ให้กับตัวเองและก็ครอบครัวนะคะแล้วที่สำคัญอาชีพที่เราทำต้องเป็นอาชีพที่สุจริตนะไม่คดโกงใครหรือว่าไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นนั่นเองใช่ไหมคะคุณครูมิว
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมารู้จักชื่อของอาชีพแล้วก็ลักษณะการแต่งกายของแต่ละอาชีพซึ่งเหมือนกันไหมคะคุณครูมิว
อ่าซึ่งแต่ละอาชีพก็ไม่เหมือนกันค่ะในการแต่งกายนะคะ
อ่าไม่เหมือนกันนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้อยู่สองเรื่องด้วยกันนะคะ สำหรับอาชีพที่เด็กๆบางคนอาจจะยังรู้จักไปแล้ว แล้วก็บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก บางคนรู้จักไปแล้ว เรามารู้จักชื่อกันดีกว่านะคะครูมิว
ใช่ค่ะ
เริ่มจากอาชีพแรกเลยคืออาชีพอะไรคะ
อาอาชีพแรกเลยก็คืออาชีพคุณครูค่ะ
อ่านี่เหมือนคุณครูทัศน์เลย เดี๋ยววันนี้ใส่ชุดตรวจการด้วยนะคะ อาชีพครูนะคะ อาชีพที่สองก็คืออาชีพคุณหมอนั่นเอง มีเด็กๆคนไหนอยากเป็นคุณหมอไหมนะ อ่าอาชีพต่อไปอะไรคะ
ต่อไปค่ะ อาชีพที่สามนะคะคือคุณตำรวจค่ะ
ว้าวคุณตำรวจนี่เท่มากๆเลยใช่ไหมคะและคุณลายด้วยเนาะ
ได้จับผู้ร้ายด้วยนะคะ
ต่อไป ทหารนั่นเองค่ะเด็กๆ ไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะแบกปืนยาวใหญ่ด้วยนะคะสำหรับอาชีพทหาร ต่อไปคือ
อ่าต่อไปคืออาชีพที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะเด็กๆนั่นก็คืออาชีพชาวนาค่ะ
อ่าชาวนาชาวไร่นะคะเด็กๆ บางคนอาจจะเคยเห็นชาวนา บางคนอยู่ในเมืองอาจจะยังไม่เคยเห็นก็เป็นได้นะคะ ต่อไปนั่นก็คือคนที่ทำอาหาร หรือว่าเป็นกุ๊กหรือว่าพ่อครัวนั่นเองค่ะเด็กๆนะคะ ต่อไปอาชีพอะไรคะ
อ่าต่อไปค่ะคือ ช่างตัดผมค่ะเวลาเด็กๆไปตัดผมก็จะตัดผมกับช่างตัดผมนั่นเองค่ะ
แล้วยังมีบุรุษไปรษณีย์ด้วยค่ะ มีหน้าที่ทำอะไรคะครูมิว
อ่า เป็นผู้ขนส่งนะคะนำวัสดุอ่านำกล่องพัสดุนะคะที่เราสั่งไปหรือว่ามีคนส่งมาก็จะนำมาส่งให้กับเรานั่นเองค่ะ
ต่อไปคืออะไร
อ่าต่อไปนะคะจะเป็น พ่อค้าแม่ค้าค่ะ
อืมอันนี้สำคัญเลยค่ะ เราพบเจอได้ที่ไหนคะพ่อค้าแม่ค้า
อ่า ที่ตลาดนะคะก็มีที่ห้างสรรพสินค้าก็มีค่ะ
และที่สำคัญก็ยังมีอาชีพนักดับเพลิงด้วยค่ะเด็กๆ อาชีพนี้อันตรายมากๆเลยนะคะสำหรับนักดับเพลิงนะคะ ต่อไปคืออะไรคะ
อ่าต่อไปนะคะก็คือวิศวกรค่ะ
ว้าวเท่เลยวิศวกร
เป็นผู้ วางแผนออกแบบนะคะสร้างตึกสร้างบ้านนะคะอาคาร
แล้วถ้าสายบันเทิงก็จะมีนักร้อง มีอาชีพนักแสดงหรือว่าดาราด้วยนะคะเด็กๆมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะครูมิว
อ่าเพิ่มเติมอันสุดท้ายนะคะก็คือผู้พิพากษาค่ะ
อื มอันนี้เป็นอาชีพที่เด็กๆควรจะรู้จักแล้วก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะเด็กๆและเด็กๆล่ะคะอยากทำอาชีพอะไร อย่าลืมคิดไว้นะโตขึ้นก็ไปเรียนในสายนั้นๆแล้วเราก็ได้ทำอาชีพที่เราต้องการนะคะ แล้วอย่าลืมนะคุณครูจะมีคำศัพท์ให้เด็กๆได้เรียนรู้ในท้ายคลิปด้วยค่ะเด็กๆอย่าลืมฝึก พูดคำศัพท์ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเรียนรู้คำศัพท์สำหรับหนูหนู
Occupation. Occupation.
อาชีพ อาชีพ
Teacher. Teacher.
ครู ครู
Doctor. Doctor.
หมอ หมอ
Policeman. Policeman.
ตำรวจ ตำรวจ
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ